สวัสดีนะครับผม กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ จะพามาเที่ยวพิษณุโลกนะครับผม มาที่วัดโบสถ์นะครับ เอารถมาส่ง เดี๋ยวจะพามารีวิวที่ร้านนี้นะครับ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ เนี่ยรถกำลังมาลงนะ วันนี้มีรถฉีดยาด้วยเด้อเดี๋ยว รถฉีดยาก็ต้องรอคลิปต่อไปนะครับผมจะรีวิวการใช้งาน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเอารถมาส่งในทางร้านนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงนะครับผมจะ7 โมงละ7 โมงนั่นแหละ อีก2 นาที3 นาทีก็7 โมงเช้านะครับ ก็มาส่งไม่เยอะนะครับ มีเครื่องบูเบิร์ดมาลงด้วยนะ เห็นว่ากระแสช่วงนี้ก็เครื่องบูเบิร์ดก็กำลังมาแรงเลยนะครับ ขายดิบขายดีเหมือนกันนะ ทางโรงงานนี้ประกอบแทบไม่ทันนะครับ รวมถึงโครงตานกด้วยนะครับผม โครงตานกนี่ก็ มีออเดอร์ยาวๆนะครับ มาล่ารถก็มาถึงแล้วนะครับ
คนไหมขายครับผม
ขนเปล่า มาเอาลงแค่3 คันนะครับ แล้วก็เครื่องบูเบิร์ดนะครับ แต่ว่าเครื่องบูเบิร์ดนี้ที่นี่เยอะเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเอาลงที่นี่หมดเลยหรือเปล่านะครับ <laughs> เกษตรยั่งยืนนะครับผมอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์นะครับ ได้อยู่ ที่นี่ก็ขายดีนะครับ อย่างกระเทน้ำเทท่านะครับ นี่หมดอีกแล้ว เหลือแค่3 คันนี้นะครับ ก็ทางเจก็สั่งไปก็ไม่มีของจะให้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมขายดีแท้
เดี๋ยวหนูไปลงที่เลย
แกะออกละนี่มีเครื่อง บูเบิร์ดด้วยนะครับ สี่เครื่องนะครับ โอเค รถเข็นของคูโบต้านะครับผม คนจากค่ายคูโบต้านะครับ ก็ว่างงานก็ มาหารายได้พิเศษนะครับ โอเค คันแรกลงไปแล้ว ตามมาด้วยคันที่2นะครับ สียอดฮิตนะครับผม สีน้ำเงินนะครับถือว่าเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะ ต่อไปก็จะเอาเครื่องมาลงนะครับผม นี่เอาลงเมื่อกี้นี่ลูกค้ามาถามหาเลยนี่ เอาลงเมื่อกี้นะครับ <laughs> ถือว่าขายดีมากเลยนะมีคนมาเข้าร้านเลยเอาลงปั๊บมาเลยนะ <laughs> เอาลงได้ยังไม่พอ5 นาทีเลยนะครับผมไอ สุดยอดเลยนะครับ นะลูกค้ามาดูนะครับ อ่ะโฟล์คลิฟต์มายก เบอร์โทรก็ตามนี้นะนี่ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ 052 91 291แล้วก็810นะครับ แล้วก็089703ตัวหนังสือหายอีก ลองโทรไปที่เบอร์055ก็แล้วกันนะผม
เครื่องใหญ่กว่าไอ้
นี่นะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยรีวิวนะ ที่ผมเคยรีวิวไป เป็นเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทำกล่องใหม่รู้สึกว่าในนี้จะมีเสื้อแล้วก็มีหมวกมาให้ด้วยนะครับผมเนี่ยแหละอันนี้เขาทำกล่องมาใหม่แล้วนะครับ นี่นะเสื้อเหมือนที่ช่างนั้นใส่นะครับเสื้อแบบนี้เลยนะถือว่าสวยนะครับ ราคาก็ไม่แน่ใจนะครับลองโทรมาถามได้นะครับแต่ว่าที่อื่นนี่ประมาณ 35,000 นะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าแต่ละร้านนี่เขาขายไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับทั้งโครงด้วยนะ โครงก็ลองโทรมาถามดูนะครับ หรือว่าจะทักมาที่ผมก็ได้นะผม เพราะว่าผมไม่อยากการันตีไม่อยากฟันธงนะว่า ขายเท่าไหร่นะประมาณนั้นเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ ก็ มี4เครื่องเด้อนะ เหลืออีกคันนี้ก็จะเอาโฟกลิฟต์ตักนะครับเอาโฟกลิฟต์ยกเอาเลยนะ ไปเก็บไว้ไหนนอเนี่ยน่าจะ หลังร้านหรือเปล่าหรือว่าโชว์แถวๆนี้ น่าจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ตาเข้าร้านนี่แล้วซื้ออะไรตา <laughs> สายตามาซื้อปุ๋ย อันนี้ก็จะตักลงเลยนะครับ เสียบไปเลย ว้าว เอาเลย
ยกงาหน่อย ยกงาหน่อย
ยกหน้า
พอ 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 ถอยหลังเบา
โอ้ เสียว เสียวโค่นนะครับ
เอา ค่อยๆ วางพี่ ค่อยๆ วาง
โอเค โอ้ ตัวนี้ NT 16 นะครับผม ตัวนี้นกใหญ่เลยนะเนี่ย อ่ะ นี่ได้ 16 เนาะ แล้วก็ 14 NT 14 กี่คันเนาะเนี่ย ก็ NT 141 นี่อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ของโรงงานเหมือนกันนะ เอามาได้คันเดียว เพราะว่าเอาเครื่องบลูเบิร์ดใส่มาด้วยนะครับ เอาไปลงที่ร้านอิทธิชัยนะครับ ที่นั่นก็มีนะ สามคันนะ เท่ากับว่าวันนี้มีแค่สอง สี่ หก เจ็ดคันนะครับผม นี่นะ ตามจริงก็เจ๊ก็สั่งเยอะนะครับ แต่ว่าไม่มีให้นะครับ อันนี้ลงมาลูกค้า อ๋อ เขาสั่งแล้วตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เขาสั่งแล้วนะครับ ไม่ได้เอาลง แต่ก็ว่ามีแค่นิดเดียว <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับผมในคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะ ทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ